โอ้เก็บเดินมา ไปเดินอย่าเจ๊แรงเลย
พี่หลวงจง
โอ้ว่าพลื้น
ทำไรอัน
พี่หลวงหัวมาหลายหัวไหวป้ากินน้ำ
อ๋อค่ะ
เนี่ยตัวเดียวพี่หลวงหัวยาหัวตื้อดักอิดกันตัวเดียว
ค่ะ
เอานะ
จ้าจ้า
มาเร็ว ไปกินน้ำกลางปลวกมา ว้า นี่ว่าตื้อเป้บึง ไอ้กุดก่อนกุดก่อน อืม เล่พี่น้องวัวตื้อตัวเดียวพี่หลวงจงป้าไปแข่งกับ อืมเล่แต่พี่น้องอ่อนๆเป้ครับ อ้อมพี่น้องเออ อืม เล่แต่พี่น้องอ้วมจะที่เรื่องกับ อืมนี่วัวแก่กับ อืม อืม ได้ร่องใบกันลุยเด้อ วางอีเจ็ดเหลืองไม่ใจเดียว ครับ หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ตามมาเลยกลัวพี่หลวงจงเหลาพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงหนังก้างกล้องเหลาพี่น้อง ตามมาเลยครับว่าพี่หลวงจงแกงไอ้เลยพี่น้องวันนี้ วันนี้พี่หลวงจงแกงเตอ้วตื้อพี่น้องเออแล้วก็พี่หลวงส้มมาหลากับแล้วลูกเกลือยาวพี่น้องเออลูกเกลือหลายกับนอทื่อกับนี่ใบกรูดพี่น้องเออ เกลือแปงว่านกับนี่น้ำเตะพี่หลวงจงปั้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เครื่องกับพี่น้องพี่หลวงจงโกรกกับเกยเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีพี่น้อง ใส่น้ำเตะไปก่อนครับ ใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยเรากะ ปริมาณให้ได้ครับตั้งไว้ก่อนครับ กับพี่หลวงจงใส่เครื่องเลยครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ วันนี้พี่หลวงจงกาปริมาณให้ได้กับพี่น้องเออ ตักน้ำล้างครกระกิดกับ เทเลยครับ อืม กวนระกิดพี่น้องเออ ไอ้เครื่องกับน้ำเตมันก้าวกับ รอยไอ้เดือดก่อนกับ ตัวเดียวเราคอยมาใจปักกันพี่น้องเออ นี่กับปลาย่างกับตัวเดียวพี่หลวงจง อ่าแกงใจปลาย่างพี่น้อง เนื้อกับ อ่า นี่ปลาหมึกพี่น้องเออ ฮะแกงน้ำหวานเดือดเลยนี่จ้า โอ้ย ไอ้ อืมเดือดเร็วบุญ โอ้ยก้งไม่ได้ตัวเดียวที่ อืมกวนนิด อ่า ปรุงได้เตะแล้วพี่น้องเออ พี่หลวงจงใส่ฟักเสียเลยครับ อือ ปักกับ เออ ปันเนี้ยนี่กับโรยให้มันเดือดไอ้เปื่อยสักเดียวกับ เย็นบายพี่น้องเอ้ย ปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเราโปรยสักแป๊บกับ ตัวเดียวเรามาใช้ปลาย่างกันกับ ไอ้ลูกเกลือมันทุกนิดครับ อ่างูแกงปรุงแล้วไปใช้ปลาย่างเดี๋ยววะ ตึงลำบากสักนิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าได้บรรยากาศกับ เออ ใส่ไปเลยครับ อืม อืม ใส่ไปเลยพี่น้องอืม กวนระกิดกับ อ่า รอสักแป๊บนะครับเดี๋ยวตัวเดียวเรามาใช้เครื่องปรุงกันกับพี่ล่วงไปห้าหมายกุ้นนะกิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพี่น้อง วัวตื้อเปื่อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพี่ล่วงจงใจแปงว่านกับ เกลือพี่น้อง โรยไปเลยครับ อ่า ไปเจน้ำนะคิดก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่ใบกรูดเสียว่า ใบกรูดครับพี่น้องโรยไปเลยครับ อ่า วันนี้บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยฝนไม่ตกตีครับลมพัดโรยครับพี่น้อง รอสักแป๊บนะครับพี่น้องต่อเดียวเรามาจิ้มโปรมันกับ อ่า ร้อนร้อนร้อน แลตาพี่น้องจิ้มก่อนกับ แกงเตหัวทือพี่น้อง ร่มร่มกับมาลากีนกกับ เลตากับ อืมพี่น้องเอ้ย อืมอืม ได้ยังอยู่ เลตากับ อืมอืม อืม อืมอืม เรือเรือเรือเลย โอ้ โอ้ ยวบยวบพี่น้อง